สวัสดีค่ะ ตอนนี้แพนอยู่กันที่ The Shoppes แกรนด์รามา 9 นะคะ ที่ตึกเบลล่าคอนโดชั้น G หลังเซ็นทรัลพระราม 9 ค่ะ วันนี้แพนจะพาเพื่อนๆไปดูร้านลับแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยต้องบอกเลยว่า เขาว่ากันว่าเป็นบะหมี่สไตล์จีนแท้ๆกันเลยนะคะ ร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่แดถึงแล้วค่ะ นี่ก็เป็นร้านที่แพนพามาในวันนี้นะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า The New Burn ฉงชิ่งนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวจีน นี่คือบรรยากาศการตกแต่งของภายในร้านจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเรามองจากด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นออกเข้ามาเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเราออกมาหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ เราไปดูเมนูกันเลยดีกว่า เนี่ยคือหน้าเมนูถ้าเราเข้ามาสั่งนะคะ เมนูร้านนี้เนี่ยจะมีไม่เยอะมากนะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเป็นคล้ายๆแบบที่ไม่มีเส้นด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่แพนมาเนี่ยในรีวิวแพนอ่านไว้ว่าเขาบอกว่าบะหมี่ที่นี่นี่อร่อยมาก เราก็เลยจะมาลองกัน นี่ค่ะ นี่คือบะหมี่ที่แพนสั่งมานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย มาแล้วค่ะ บะหมี่เนื้อตุ๋นต้องบอกเลยว่าชามต่อไปเนี่ยก็คือบะหมี่หมูสับถั่วลันเตานะคะ ชามนี้เนี่ยน้ำซุปค่อนข้างเข้มข้นมากเลยนะคะ ถ้าส่วนตัวเนี่ยจะชอบบะหมี่หมูสับถั่วลันเตามากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลา มาค่ะ เริ่มจากชามนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ชามนี้นะคะส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าโอเคค่ะรสชาติโดยรวมคือดีมากน้ำซุปเนี่ยค่อนข้างมีความกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหมูสับเขาอร่อยมาก แล้วก็ให้เส้นเยอะ โดยตัวน้ำซุปเนี่ยจะค่อนข้างมีความเผ็ดๆมันๆนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่คนที่กินเผ็ดมากแต่ว่าตัวนี้คือทานได้สบายมากเลยค่ะ เพราะว่ามันอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครที่เป็นสายกินเส้นเนี่ยต้องมานะคะ บอกเลยว่าที่นี่นี่คือรับประกันความอร่อยของเส้นได้เลย มาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมชามนี้กันดีกว่าบะหมี่เนื้อตุ๋นชามนี้จะเป็นยังไงนะ เริ่มจากเนื้อตุ๋นกันเลยดีกว่าค่ะ เนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะเผ็ดๆแล้วก็ชาๆที่ลิ้นนะ แต่ส่วนตัวคิดว่ามันจะเผ็ดกว่าชามก่อนหน้านี้ที่กินนะคะ สมมุติว่าเราสั่งมาแล้วเนี่ยเราไม่อิ่มเราสามารถสั่งเส้นเพิ่มมาได้เลยนะคะเขาจะลวกเส้นแล้วก็นำมาวางให้อย่างเงี้ยเราก็สามารถนำเส้นเนี่ยใส่ลงไปในชามกินกับน้ำซุปเดิมที่เราได้สั่งมาไว้เลยนี่ก็คือเขาจะมีเคล็ดลับบอกความอร่อยด้วยนะคะแต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นคนไม่ชอบทานเผ็ดเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะเราสามารถบอกเขาได้เลยค่ะว่าเอาเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยส่วนนี้นะคะเป็นจุดที่เราสามารถนั่งรถจากเซ็นทรัลพระราม 9มาลงตรงนี้ได้ด้วยเนาะ ซึ่งสะดวกมากๆเลย แล้วก็จริงๆเนี่ยเราสามารถเดินไปอีกตึกหนึ่งก็ยังได้ แต่เขาก็มีบริการรถรับส่งให้ด้วยค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะไปร้านไหนจะเอาร้านดีๆมาแนะนำแล้วก็มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะนี่ขอตัวแล้วก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ